ลาออกแบบไม่มีงานรองรับมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง วันนี้เอจะมาลองเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าข้อดีข้อเสียของการลาออกแบบไม่มีงานรองรับมีอะไรบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ปัจจัยในการทำงานของเราก็คือการหาเงินเพื่อดำรงชีพหรือว่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ถ้าใครมีเงินสำรองส่วนนี้หรือว่าไม่มีหนี้สิน เอว่าการลาออกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ บางคนอาจจะลาออกเพราะมีเหตุผลส่วนตัวปัญหาด้านสุขภาพหรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานค่ะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือเป็นคนชอบทำงานหรือไม่
เป็น
ที่เอพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่าเอก็เป็นนะคะ เพราะบางทีการอยู่เฉยๆมันก็เหงาแล้วทำให้เราฟุ้งซ่านได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเอก็เลยให้นึกถึงปัจจัยนี้ก่อนว่าเป็นคนที่ชอบทำงานไหม
ค่ะ
เป็นคนที่ชอบคิดมากหรือเปล่าในเวลาที่ไม่ได้ทำงาน บางคนเช่นเอค่ะ เวลาทำงานคือเวลาพักผ่อนอย่างหนึ่งของเอค่ะ เพราะว่าสมองของเอจะได้โฟกัสในการทำงานอย่างเดียว ถ้าเมื่อไหร่ที่เอว่างเอจะมีความคิดมากขึ้นมาทันทีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเอก็เลยใช้การทำงานเป็นการพักผ่อนสมองอย่างหนึ่งค่ะ บางคนบอกว่ามันใช่หรอการทำงานเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งจริงๆอะหรออย่างที่เอบอกไปไงคะบางคนมีปัญหาครอบครัว
อย่าง
หรือว่าบางคนมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็มีค่ะ อยากจะพักเรื่องราวปวดหัวแบบนี้โอเค เราออกมาทำงานลองดูเผื่อหยุดคิดเรื่องพวกนี้ได้เคยเห็นในหนังไหมคะ
เคย
ที่พระเอกนางเอกเวลาอกหักหรือว่าเสียใจ ชอบทำงานหนักๆชอบทำงานให้ลืมความคิดต่างๆค่ะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่เราจะต้องคำนึงด้วยนะคะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าใครรู้แล้วนะคะว่าการลาออกของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ คะ
แล้วก็ต้องคิดหลากหลายอย่างวันนี้เอกก็เลยลองจดข้อดีข้อเสียของการลาออกแบบไม่มีงานรองรับให้ค่ะ
วัน
เอขออนุญาตบอกข้อเสียก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้แล้วก็ไม่มีเงินรองรับ เราจะต้องเจอปัญหาหนี้รุมเร้ามาก อาจจะทำให้ปวดหัวกับตอนทำงานอีกนะคะ อย่างที่สองถ้าเราไม่มีงานเสริมรองรับ หรือว่างานอดิเรกให้ทำพอผ่านสัปดาห์ที่2ไป
พอ
เราจะเริ่มมีความคิดฟุ้งซ่านเราจะเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ
เรา
เพราะว่ากิจกรรมที่เราคิดไว้เราทำเกือบหมดแล้วเราจะเริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงโมโหร้ายเลยก็มีค่ะ
ค่ะ เรา ไป
ถามว่าประสบการณ์พวกนี้เอ๋เอามาจากไหน ก็ตัวเอ๋เองนี่แหละค่ะที่กำลังเป็นอยู่มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าก็ถ้าชอบทำงานขนาดนั้นจะลาออกทำไม
มา ฮั่น
แน่ยังไม่ได้ฟังคลิปแรกกันใช่ไหม กลับไปฟังคลิปแรกกันก่อนเลยค่ะ เอรวบรวม playlist ไว้ให้แล้ว ชื่อ playlist ว่าลาออกจากงานนะคะ กลับไปฟังตอนต้นได้เลยค่ะและข้อเสียของการลาออกแบบไม่มีงานรองรับอีกอย่างหนึ่งก็คือ
และ
มันเหงามากค่ะทุกคน ถ้าลาออกแล้วได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอันนี้อาจจะช่วยได้นะคะถ้าลาออกแล้วมาอยู่ห้องเฉยๆมันเอบอกเลยว่าโอ้โห
แต่
ไม่ได้พบเจอผู้คนเลยค่ะ เอเป็นคนที่ extrovert มากค่ะทุกคนชอบพบปะคนนั้นคนนี้พอไม่ได้เจอคนบ่อยๆ
พอ
ก็เริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มตั้งชื่อให้หม้อหุงข้าวแล้วค่ะล้อเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้เอก็พยายามถ่ายคลิปตัดคลิปและที่สำคัญก็ ถ่ายคลิปรีวิวสินค้าค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะไลฟ์ทุกเย็นเลยค่ะทุกคนเพราะเอรู้ดีค่ะว่าเป็นคนที่พลังงานเยอะมากถ้าใช้ไม่หมดในแต่ละวันจะทำให้เอเกิดอาการหงุดหงิด
เพราะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เอนอนไม่หลับค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อดีกันบ้างแล้วนะคะหลายคนตั้งตารอแล้ว
หลาย
ข้อดีอย่างแรกก็คือ การได้หยุดพักสมองโดยที่ไม่ต้องคิดเรื่องงานสักพักค่ะหรือบางคนมีเงินสำรองเก็บหรือว่าออกไปทำอาชีพอื่นดูแลพ่อแม่
ค่ะ ไป
รักษาสุขภาพใจสุขภาพจิตและที่สำคัญมีเวลาได้เป็นตัวเองเยอะขึ้นค่ะข้อนี้เอว่าสำคัญมากเพราะบางคนตอนไปทำงานเราก็ต้องสวมบทบาทเป็นอีกคนค่ะ
และ ค่ะ เพราะ
เพราะช่วงเวลาการทำงานก็คือช่วงเวลาบทบาทหน้าที่ของการทำงานนะคะบางทีเราก็ต้องเป็นคนอื่นบ้าง
คะ
ไม่ได้เป็นตัวเอง 100%เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียล้วนเกิดจากปัจจัยในแต่ละคนแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ ล้วน
บางทีการที่เอ๋เล่าข้อเสียไปอาจจะเป็นข้อดีของบางคนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนได้เช่นกัน ที่เอ๋อยากมาเล่าก็เพราะว่าอยากแค่มาแชร์ประสบการณ์ว่า ตอนนี้เอ๋รู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับเอ๋สามารถเข้ามารับชมในไลฟ์สด หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ